ขอสวัสดีทุกท่าน และเชิญรับฟังธรรมเรื่อง ฟังธรรม เกิดปัญญา พ้นทุกข์ หากจะกล่าวว่าปัจจุบันนี้ ธรรมะกับชีวิตนั้น เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกัน แยกออกจากกันไม่ได้ เพราะหากแยกตัวชีวิต ออกจากธรรมะเมื่อใด ก็เหมือนกับว่าเป็นคนไม่มีชีวิต ชีวิตจะสมบูรณ์ เรียบร้อย ก็ต้องมีธรรมะ ประคับประคองจิตใจ เรียกว่ามีชีวิต เพราะฉะนั้นจึงมีศาสนาว่า ถ้าท่านเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้า ท่านก็จะมีชีวิต คำว่าพระผู้เป็นเจ้าก็หมายถึงธรรมะนั่นเอง ใครเข้าถึงธรรมะผู้นั้นก็เรียกว่ามีชีวิต หรือที่พูดว่าเมื่อเข้าถึงธรรมะ ท่านได้ชีวิต ชีวิตที่สมบูรณ์ ก็ต้องมีธรรมะ เป็นหลักประคับประคองใจตลอดเวลา ทิ้งธรรมะเสียเมื่อใด ชีวิตวุ่นวายเมื่อนั้น อันนี้เราจะเห็นได้ง่ายๆว่า เวลาเรามีความวุ่นวายใจ มีความทุกข์ มีความเดือดร้อนใจนั้น ก็เพราะขาดธรรมะ เป็นหลักคุ้มครองใจ เมื่อไม่มีธรรมะคุ้มครองใจ จิตใจวุ่นวาย มีความเดือดเนื้อร้อนใจ ความเดือดเนื้อร้อนใจที่เกิดขึ้นนั้น ก็เพราะว่าไม่เข้าถึงธรรมะ เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าถึงธรรมะ ความทุกข์หายไป ความเดือดร้อนทั้งหลาย ก็คลายจางไป ชีวิตมันสมบูรณ์ขึ้น เพราะฉะนั้น ชีวิตกับธรรมะจึงเป็นสิ่งคู่กัน แยกออกจากกันไม่ได้ เราทั้งหลายที่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ จึงได้แสวงหาธรรมะเป็นหลักครองใจ และก็ได้เห็นผลของธรรมะว่า ให้ความคุ้มครอง ให้ความสุขแก่ชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันหลายประการ ในแง่ต่างๆ เราแก้มันได้ด้วยอะไร คือถ้าประพฤติธรรม ก็แก้มันด้วยความรู้ ความเข้าใจในธรรมะ เอาธรรมะมาแก้ปัญหา ชีวิตก็ผ่อนคลายไป พ้นจากความทุกข์ ความเดือดร้อน อันนั้นคือผลที่ปรากฏอยู่ อย่างเช่นผู้มีปัญญา ฉลาดในเหตุผล ก็จะไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร ที่ให้เกิดทุกข์ เกิดร้อนขึ้นมาในจิตใจ แต่ว่าจะมีมันด้วยปัญญา จะเป็นมันด้วยปัญญา แล้วก็ไม่เป็นทุกข์ทางใจ เพราะฉะนั้น เครื่องวัดความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั้น มันอยู่ที่ว่ามีเป็น หรือว่าเป็นเป็นเช่นนั้นเอง ถ้ามีเป็นแล้วก็ไม่กลุ้มใจ ถ้ามีไม่เป็นแล้วก็กลุ้มใจ เป็นไม่เป็นก็กลุ้มใจ ถ้าเป็นเป็นแล้วก็ไม่ต้องกลุ้มใจ ไม่ต้องมีความทุกข์ความเดือดร้อนใจ อันนี้มันเป็นหลักสำคัญ เราอาจจะทำไม่ได้ในตอนแรกๆ เพราะว่าปัญญามันยังไม่พอ สติมันยังไม่ดี เราก็ค่อยคิดไป ปรงไป นึกไปในทางที่ถูกที่ชอบเรื่อยๆไป จิตใจมันค่อยอิสระเสรีขึ้น ค่อยมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องนั้นถูกต้องขึ้น ทีนี้เมื่อใดจิตใจเรามีเสรี มีความคิดถูกต้อง เราก็เบาใจ โปร่งใจ พอเรารู้สึกว่าเบาใจ โปร่งใจในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ในสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราแล้ว เมื่อนั้นแหละ เราได้เข้าถึงธรรมะ เรียกว่าเข้าถึงแก่นของธรรมะ ที่จะช่วยให้เรามีจิตใจสงบ มีความสุขในชีวิตประจำวัน แก่นมันอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราต้องเอาคำนี้ไปไว้คอยเตือนตัวเองเสมอ ว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตาม อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในรูปที่มันเป็นพิษแก่เรา อย่าให้มันเป็นพิษแก่เรา แต่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องในรูปที่มันจะไม่เป็นพิษ ไม่เป็นภัย มันจะต้องจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอะไรก็ตาม ตามปกติมันก็อยู่ตามเรื่องของมัน แต่ว่าใจของเราที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันนั่นเอง ทำให้เราเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เหมือนคำพูดที่เขาพูดว่า สิ่งทั้งหลายมันไม่ดี ไม่ชั่ว แต่ว่ามันดี มันชั่วที่ใจของเราที่เข้าไปเกี่ยวข้องต่างหาก เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันในรูปใด มันก็ดีไปอย่างนั้นบ้าง ชั่วไปอย่างนั้นบ้าง ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆ เช่นวันคืน เดือนปี อันนี้มันไม่ดี ไม่ชั่วอะไร ที่เราไปเชื่อหมอดู เขาว่าวันนั้นดีวันนั้นชั่ว นั่นมันดี ชั่ว ตามแบบหมอเขา ไม่ใช่ตามแบบธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าพูดตามแบบธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งทั้งหลายมันไม่ดี ไม่ชั่ว วันคืนมันไม่ดี ไม่ชั่ว ไม่มีวันดี ไม่มีวันร้าย มันมีแต่วันคืนธรรมดาที่เปลี่ยนไปตามจักรราศี วันคืนที่หมุนไปตามจักรราศีนี้ มันก็มีเพียงสองอย่างเท่านั้น คือกลางวันกับกลางคืน กลางวันเพราะมีแสงอาทิตย์ กลางคืนเพราะไม่มีแสงอาทิตย์ เราจึงมีกลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนนี้มันมีอยู่ตลอดเวลา มันลำบากแก่การที่จะพูดจากัน จึงต้องตั้งชื่อให้มันหน่อย ตั้งชื่อว่าเป็นวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร เอาชื่อเข้ามาตั้งไว้ เพื่อจะให้เรียกขานกันง่าย หลายวันก็เป็นสัปดาห์ หลายสัปดาห์ก็เป็นหนึ่งเดือน เดือนนี้ก็นับตามการโคจรของจันทร์ ข้างขึ้น ข้างแรม เรานับกันไปอย่างนั้น วันนี้นับตามโคจรของดวงอาทิตย์ วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนครบเดือนหนึ่ง เดือนมันก็มีหลายเดือน ก็ต้องตั้งชื่อให้มันหน่อย ไม่มีชื่อก็เรียกกันยาก ไม่รู้ว่าเดือนไหน วันมันมีแล้ว แต่เดือนมันไม่มีชื่อก็ลำบาก ครบสิบสองเดือน ก็สมมุติว่าเป็นปีหนึ่ง แล้วมันก็มีหลายปี หลายรอบ สิบสองเดือนหลายครั้ง ก็มาตั้งชื่อให้เขาหน่อย ปีชวด ฉลู ขาน ว่ากันไปตามเรื่อง เพื่อจะให้มันง่ายแก่การนับ ไม่ใช่เรื่องอะไร เรื่องสะดวกแก่การนัดหมาย การจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ว่าได้เกิดขึ้นวันที่เท่านั้น เดือนนั้น ปีนั้น แล้วปีนั้น เขาก็เอาศักราชไปใส่เข้า ศักราชนั้น เอาตามศาสนา เช่นเราเอาพศ ก็นับตั้งแต่วันพระพุทธเจ้าปรินิพพานมา ส่วนคศ หรือตามศักราชอะไร ตามศาสนาของใคร ก็เอามาเป็นเครื่องนัดหมายกันไว้ มันมีเท่านี้ ทีนี้พวกหมอดูเขาเอาไปว่า อันนี้มันดี อันนี้มันไม่ดีขึ้นมา วันนั้นดี วันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่เป็นตามหลักศาสนา ไปเที่ยวใส่วันดีวันร้ายเข้า ความจริงมันไม่ดี ไม่ร้าย แต่ว่าดีร้ายมันอยู่ที่ตรงไหน มันก็อยู่ที่การคิดของเรา อยู่ที่การคิด การพูด การกระทำของเรา ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดี วันมันก็พลอยดีไปกับเรา เราคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว วันเวลามันก็พลอยชั่วไปกับเรา ลำพังวันเวลานั้น ไม่ดี ไม่ชั่ว แต่ว่ามันดี ชั่ว เพราะเราทำ เช่นในตอนนี้ เราฟังปาฐกถาธรรม เวลานี้ดีสำหรับพวกเราที่ฟังอยู่ แต่ว่าชั่วโมงนี้ ขณะนี้ อาจมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ไปเล่นการพนัน หรือว่าไปกินเหล้ากันอยู่ หรือว่าไปทำสิ่งเลวไหลกันอยู่ วันของคนกลุ่มนี้มันก็แย่เต็มที มันไม่ดี เพราะไปเล่นการพนัน ไปเหลวไหล ไปประพฤติชั่ว วันก็พลอยชั่วไปกับคนนั้น นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ลำพังวันเวลานั้น มันไม่ได้ดี ไม่ได้เสียอะไร แต่ว่าเรามันไปยึดสิ่งที่เรียกว่าวิชาหมอดูมากไปหน่อย แล้วเขาก็ทายไว้อย่างนั้น อย่างนี้ ที่ดีนั้น มันอยู่ที่เราทำดี ที่ชั่วก็อยู่ที่ทำชั่ว หรืออย่างไม้กระดานที่กองเรียบร้อย ถ้าไม้คดมั่ง ซื่อมั่ง เอามากอง ก็เหมือนกับกองฟืนอย่างนั้น เราไปดูกองฟืนที่เขาเอาไม้มาจากป่า ไม่เรียบร้อย เก้งก้างอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้น ของที่ไม่เหมือนกัน ก็เข้ากันไม่ได้ ของได้เหมือนกัน มันเข้ากันได้ จิตใจคนเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าจะให้เข้ากันได้ ต้องมีธรรมะ จิตใจที่มีธรรมะ มันมีสภาพเหมือนกัน พอเหมือนกันแล้ว มันก็อยู่กันได้ เข้ากันได้ ขาดธรรมะ แล้วใจมันคด มันงอ มันเข้าไม่ได้ หลักมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งอะไรก็ตาม จะว่าดี ก็ดีตรงที่เราคิด ชั่ว ก็ตรงที่เราคิด ดอกไม้อย่างเดียวกัน คนหนึ่งอาจจะชอบก็ได้ คนหนึ่งอาจจะไม่ชอบก็ได้ ลองสังเกตดู บางคนชอบดอกไม้อย่างนี้ บอกว่ากลิ่นหอม แต่บางคนบอกว่าไม่ไหว ได้กลิ่นแล้วปวดหัว เช่นดอกลำเจียกเป็นต้น ดอกลำเจียก บางคนชอบ หอมดี แต่บางคน พอได้กลิ่นดอกลำเจียก แล้วมึนศีรษะขึ้นมาเชียว มันเป็นอย่างนั้น ดอกไม้อย่างเดียวกัน คนหนึ่งชอบ อีกคนหนึ่งไม่ชอบ อาหารก็เหมือนกัน อาหารอย่างเดียวกัน แต่คนหนึ่งชอบจะรับประทาน อีกคนหนึ่งกลืนไม่ลง ทำไมอย่างนั้น มันเรื่องของจิตใจที่ยอมรับ หรือไม่ยอมรับในสิ่งนั้น มันไม่ใช่เกี่ยวด้วยอาหารแท้ๆ แต่เกี่ยวด้วยจิตใจที่เข้าไปเกี่ยวข้องว่า มันเข้ากันได้หรือไม่ มันพอจะเข้ากันได้หรือไม่ได้นั้น มันเนื่องจากสมมติฐานที่เรามีไว้ในใจของเรา คนเราทุกคนมีฐานสมมุติอยู่ในใจทั้งนั้น ไม่ว่าเรื่องอะไร สีที่เราแต่งตัว รูปร่างของสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง อารมณ์ประเภทต่างๆ มันมีฐานอยู่ในใจ ฐานนั้นก็ไม่ใช่ของเดิมแท้ แต่ว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นจนชินมาแต่ตัวน้อยๆ เช่นบางคนชอบกินปลาร้า เพราะกินมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าบางคนกินไม่ลง พอได้กลิ่นขึ้นมาทีเดียวกินไม่ได้ คนที่กินได้ เพราะเขาเคยกินมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ หรือคนชอบกินแกงกะหรี่ใส่เครื่องเทศ แต่บางคนพอได้กลิ่นแล้วกินไม่ไหว หรือก็เหมือนกัน ทุกคนกินนมแม่ นมแม่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร เราจำไม่ได้ว่าเรากินนมแม่รสเป็นอย่างไร ไม่ได้ติดในรสนั้น แล้วต่อมาพอโตขึ้นหน่อย เขาให้กินอาหารอื่น หัดให้กินอะไร มันก็ติดอันนั้น หัดให้กินแกงชนิดไหน ก็ชอบแกงชนิดนั้น หัดให้กินแกงจืด มันก็ติดแกงจืด ให้กินแกงเผ็ด ก็ติดแกงเผ็ด หัดให้กินน้ำพริก ก็ชอบน้ำพริก หัดให้กินอะไร ก็เป็นอย่างนั้น อันนี้มันมาทีหลังทั้งนั้น เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นในใจของเรา เราเพาะมันขึ้นมา มันจึงเป็นสิ่งที่คุ้นเคยกัน เรียกว่าเป็นนิสัย มันติดเป็นนิสัย ทีนี้เมื่อคุ้นเคยกันเป็นนิสัยเช่นนั้นแล้ว เราก็ไปนึกว่า ฉันชอบอย่างนั้น ฉันชอบอย่างนี้ ความชอบหรือความไม่ชอบนั้น มันก็เนื่องกันว่า สิ่งนั้นมันถูกกับสิ่งที่ตนมีหรือเปล่า ถ้ามันเข้ากันได้กับสิ่งที่ตนมี ตนก็ชอบใจ ถ้ามันเข้ากันไม่ได้กับสิ่งที่ตนมี ตนก็ไม่ชอบใจ เรื่องอะไรอะไรมันก็อย่างนั้นทั้งนั้น เรื่องรูป เรื่องเสียง กลิ่น รส สัมผัส ซึ่งเรียกว่ากามคุณห้ามันอยู่ที่ว่าเข้ากันได้ หรือเข้ากันไม่ได้ ถ้าเข้ากันได้ เราก็ชอบใจ ถ้าเข้ากันไม่ได้ เราก็ไม่ชอบใจ หลักมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราจะทำอย่างไร เมื่อจิตจะต้องไปพบกับอะไรอะไร เราก็ต้องมีธรรมะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น ธรรมะที่เราจะใช้ ก็คือว่าปรับตัวให้พอเข้ากันได้กับสิ่งนั้น จะไม่เป็นทุกข์ ถ้าเราปรับเราไม่ได้ เราก็ต้องเป็นทุกข์เรื่อยไป เช่นเราไปอยู่กับคนที่มันไม่ถูกอารมณ์ แต่ว่าต้องอยู่ เราก็ต้องปรับตัวเรา ให้มันพออยู่กันได้ ให้มีใจสบาย ไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน ให้เราคิดง่ายๆอย่างนี้ว่า การอยู่ที่เป็นทุกข์กับการอยู่ที่เป็นสุขนั้น อันไหนจะดีกว่ากัน ลองคิดง่ายๆ ตั้งสูตรขึ้นมาพิจารณาง่ายๆ ว่าการอยู่อย่างเป็นทุกข์กับการอยู่อย่างเป็นสุขนี้ อันไหนดีกว่ากัน เราก็จะมองเห็นว่าไปอยู่เป็นสุขดีกว่า อยู่เป็นทุกข์ไม่ดีเลย หลักมันเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็มารู้ว่าการอยู่เป็นสุขดี การอยู่เป็นทุกข์ไม่ดี แล้วก็สังเกตจิตใจของเราเอง ในขณะที่เราเป็นอยู่ เราก็มองดูใจเราว่า เวลานี้ใจของเราเป็นอย่างไร ร้อนหรือว่าวุ่นวาย มืดมัว กลัดกลุ้ม หรือมันเป็นอย่างไร หรือว่าสงบเย็น ไม่วุ่นวาย ไม่กลัดกลุ้ม ไม่มัว เราก็พิจารณาตัวเรา ก็มองเห็นว่ามันเป็นอะไร ในเรื่องสงบ ไม่ต้องพูดถึงมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าใจมันเร่าร้อน วุ่นวายขึ้นมา มีความทุกข์ มีปัญหา เราควรจะเก็บสิ่งนั้นไว้ดี หรือว่าควรจะกวาดมันทิ้งไป สมมุติว่าในบ้านของเรามีแมวตัวหนึ่ง มันมาถ่ายอะไรไว้ พอเราเข้าไปถึงก็เหม็นขึ้นมาเชียว เราจะทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่เป็นไร มันไม่อยู่ในจมูก มีแต่กลิ่นมากระทบไว้อย่างนั้นแหละ มันจะถูกหรืออย่างนั้น ไม่ได้ กลิ่นมันไม่ดี ต้องจัดการเอาผ้ามากวาดมันไป เช็ดถูเสียให้เรียบร้อย แล้วสิ่งนั้นมันก็หายไป ฉันใด อารมณ์ที่เข้ามาในใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าอารมณ์ใดมากระทบใจแล้ว ทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่สบายใจ หงุดหงิด งุ่นง่าน เรียกว่าพื้นมันเสีย ของเดิมไม่เสีย แต่ว่าเราไปทำอะไรราดลงไปเลย มันเสียไป เป็นทุกข์ แล้วเราจะนั่งเป็นทุกข์อย่างนั้นหรือ จะเดินเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นหรือ จะนอนเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นมันก็ไม่ไหว เรียกว่าแย่เต็มที ถ้าไปนั่งเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ก็ไม่เข้าเรื่อง ทางที่ถูกนั้น เราควรจะทำอย่างไร เราควรจะแก้ปัญหานั้น เพราะขึ้นชื่อว่าความทุกข์ ความเดือดร้อนแล้ว ไม่ควรตั้งรากฐานขึ้นในใจของเราเป็นอันขาด เพราะถ้ามันตั้งฐานขึ้นแล้ว มันเจริญงอกงามขึ้นไป แล้วไม่ได้เจริญงอกงามเพื่อความสุขของเรา แต่มันเจริญงอกงามเพื่อความเสื่อมแก่ชีวิตของเรา เหมือนกับหญ้าชนิดหนึ่งขึ้นในสนาม ถ้ามันเจริญ แล้วสนามเสียหมดเลย ไม่ได้ แล้วเราจะปล่อยให้มันเจริญอยู่อย่างนั้นหรือ เราควรจะแก้ไหม ถ้าเป็นคนรักสนามหญ้าก็ต้องแก้ ต้องเอาออก อย่าว่าแต่ว่าหญ้าอื่นมาขึ้นเลย แม้หญ้าที่มันอยู่ แต่มันเปลี่ยนสีเป็นสีขาวไป มันไม่เขียว มันขาว แสดงว่ามีเชื้อราเกิดขึ้นในหญ้านั้น เราจะปล่อยให้มันขาวอย่างนั้นหรือ มันไม่ได้ขาวหย่อมเดียว ต่อไปมันจะลุกลามไป แล้วหญ้าในสนามที่เราลงทุนปลูกไว้มันแพง มันจะเสียหาย เราจะทำอย่างไร เราก็ต้องไปซื้อยาปราบเชื้อรา มาละลายน้ำเข้าตามส่วนผสม เสร็จแล้วก็เอาไปราดหญ้าต้นนั้น พอหญ้านั้นกระทบยาฆ่าเชื้อรา พอหาย มันก็เขียวต่อไป นี่ฉันใด อะไรที่เป็นเชื้อราเกิดขึ้นในใจของเรา ทำให้จิตใจของเราเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันไป ไม่เหมือนเดิม หน้าตาดั้งเดิมหายไปแล้ว แต่มีใบหน้าใหม่ขึ้นมา เป็นหน้ายักษ์หน้ามันขึ้นมาเชียว เช่นเข็นเขี้ยวกัน ฟันกันอยู่ตลอดเวลา มันสบายไหม นั่งกัดฟันกรอดกรอดอยู่นั้น มันสบายไหม นั่งเจ็บใจจริง เจ็บใจจริง บางคนนั่งบ่นอย่างนั้น ก็รู้ว่าเจ็บใจ แล้วเรื่องอะไรมานั่งเจ็บใจอยู่อย่างนั้น มันไม่ได้เรื่องอะไร จิตใจมันตกต่ำลงไป เพราะเชื้อแห่งความไม่ดีไว้ เราก็ต้องรีบแก้ไข การแก้ไขนั้นจะทำอย่างไร ก็ต้องศึกษาสาเหตุของเรื่อง ให้ยึดหลักว่า สิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ไม่มีเหตุ ผลจะเกิดขึ้นไม่ได้ และเหตุนั้นอย่าไปเอาภายนอกเป็นอันขาด อย่าไปพูดว่า ไอ้คนนี้แหละ มันทำให้ข้าโกรธ ไปแก้มันอย่างไร แก้ด้วยการทุบหัวคนนั่นหรือ มันก็ติดคุกกันเท่านั้นเอง แก้ตรงนั้นไม่ได้ เราอย่าไปแก้ที่เขา มันต้องแก้ที่เรา แก้ที่เรามันจึงจะถูก ทีนี้บางคนไปแก้ที่เขา คนใช้ทำไม่ดี ไล่ตีออกไปเสีย หาคนใช้ใหม่ คนใหม่ก็ไม่ดีอีก ไล่มันออก มันออกบ่อยๆ มันอาจจะไปพบกันมั่ง บอกว่าในบ้านนี้ไล่เราออกบ่อยๆ ที่หลังเราอย่าออกเฉยๆ ต้องเอาอะไรไปมั่ง ทีนี้แหละ มันยกเขาไปเลย เลยเอาเสียเรียบไปเลย มันลงโทษไม่ใช่เรื่องอะไร มันลงโทษเจ้าบ้านที่ไม่ประพฤติธรรม ลงโทษคนไปหมด เราก็เดือดร้อน อย่างนี้ไม่ได้ เราต้องแก้ที่ตัวเรา ใจมันร้อน ก็แก้ให้มันเย็นเสีย ใจมันไว แก้ให้มันช้าลงสักหน่อย อย่ามีอารมณ์วูบวาบ รุนแรงมากเกินไป ต้องคิดแก้ไข ปรับปรุงที่ตัวเรา เมื่อเราแก้ที่ตัว สิ่งภายนอกก็พลอยถูกแก้ไปด้วย การแก้ที่คนอื่นนั้น ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง แต่เราแก้ที่ตัวเราจึงจะถูก จะชอบ ตัวเราเวลามีอะไรเกิดขึ้น ต้องแก้ให้ถูกจุด การแก้ถูกจุดในแง่ธรรมะ ต้องแก้ว่าฉันเองเป็นผู้ผิด ให้บอกตัวเองว่าฉันเป็นผู้ผิด ไม่ใช่เรื่องของอารมณ์อื่น ไม่ใช่เรื่องดินฟ้าอากาศอะไรทั้งนั้น มันอยู่ที่เราปรับตัวเราไม่ถูก เราจึงเป็นอย่างนั้น จึงควรจะแก้ที่ตัวเราเอง ปรับตัวเราให้เรียบร้อย สิ่งทั้งหลายก็จะดีขึ้น อันนี้เป็นหลักของพระพุทธเจ้า ท่านให้แก้ที่ตัวเรา อย่าแก้ที่ภายนอก แก้ที่อะไรอะไรมันไม่ถูกจุดทั้งนั้น เหมือนกับปวดหัว เอายาไปพอกหัวแม่เท้า มันก็ไม่ถูก มันต้องพอกที่ขมับ ที่ขมับมันก็ไม่หายปวด ต้องกินยาแก้ปวด กินยาแก้ปวดมากก็ไม่ได้ ติดยาอีก ปวดที่ไรกินยาทุกที มันก็ยุ่ง เราต้องรู้ว่า เรื่องปวดหัวนี้มันเรื่องอะไร เพราะคิดมาก วิตกกังวล อดหลับอดนอน มีเรื่องยุ่งในใจ ก็เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา เช่นพอตื่นเช้าวิตกกังวลแล้ว เรื่องนั้น เรื่องนี้ เรื่องที่ไม่ค่อยจะเป็นสาระ เอามาคิด มาอ่านให้มันวุ่นวายใจ เราตื่นเช้าต้องทำใจให้สดชื่น ทำจิตใจให้มันว่างจากอารมณ์ต่างๆ มองอะไร ดูอะไร ก็ให้มันสบายใจ อย่าคิดในเรื่องร้ายๆ คิดในเรื่องดีเรื่องงาม มองในแง่ดีแง่งาม อากาศมันเป็นอย่างไร เราก็พอใจในสิ่งเหล่านั้น มองอะไรไปก็ต้องพอใจไว้ก่อน จะดูด่าใคร ก็อย่าไปดุใครเช้าเช้า ให้มันนุ่งห่มแต่งตัวกันเรียบร้อย แล้วจะเรียกมาสอน ก็เรียกมาสอนกันให้สบายสบาย อย่าสอนด้วยโมโหโทโส ถ้าทำหน้านิ้วคิ้วขมวด เหมือนเราสอนให้เขาโกรธด้วย เช่นเราจะสอนลูก ทำโกรธขึ้นแล้ว ก็เรียกมานี่มานี่ แล้วก็ดุ เหมือนกับสอนลูกให้ดุเหมือนเรา เราสอนให้มันดุ ลูกก็ดุเหมือนพ่อ หรือว่าดุเหมือนแม่ อย่าสอนเวลานั้น เราต้องทำใจให้เย็น ให้สงบ แล้วก็เรียกมาพูดกัน ทำความเข้าใจกัน ค่อยๆสอน ค่อยๆปลอบ อย่างนั้นเขาเรียกว่า สอนด้วยปาก แล้วก็ทำให้มันดูด้วย ทำความเป็นผู้ใจเย็นให้ลูกดูด้วย เด็กมันก็จำแบบไว้ แล้วต่อไป ก็จะอารมณ์ดี ไม่ขี้โกรธ จิตใจมันปกติ เพราะว่าพบเรื่องปกติภายในบ้าน พ่อเป็นปกติ แม่ก็เป็นปกติ จิตใจก็เป็นปกติ แล้วเด็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จะเป็นคนอยู่เป็นสุขในโลกต่อไป เพราะจิตใจเขาปกติ ไม่วู่วาม ไม่เร่าร้อน มีอารมณ์สดชื่น ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างนี้เราต้องฝึก ต้องสอนเขา เราต้องทำให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ชี้แจงเหตุผล ให้เขาเข้าใจในเรื่องอะไรๆต่างๆ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ขออนุโมทนาบุญจากการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปเทอญ กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตมัง คลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด